ที่ดินใกล้เซ็นทรัลไร่ละสามล้านต้องแปลงนี้เลยค่ะใช่ค่ะคุณฟังไม่ผิดค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ใกล้โซนเซ็นทรัลเพียงห้านาทีนะคะใกล้ถนนเพียงเจ็ดร้อยเมตรแถมนะคะแปลงสวยเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าต่อยอดทำธุรกิจได้เลยค่ะและที่สำคัญนะคะแปลงนี้นะคะคุณไม่จำเป็นต้องถมเพิ่มแล้วค่ะเพราะว่าเขาถมไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับทำเลที่ตั้งและศักยภาพของที่ดินนะคะตั้งอยู่ในตำบลท่าร้อนนะคะอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะห่างจากศูนย์สอบเพียงหนึ่งกิโลเมตรนะคะหรือก่อนถึงวัดท่าร้อนเพียงสองร้อยเมตรค่ะเนื้อที่รวมนะคะขนาดสองไร่สามงานเจ็ดสิบตารางวาค่ะด้านหน้าที่ดินนะคะกว้างหกสิบเมตรลึกประมาณหนึ่งร้อยห้ากับแปดสิบเมตรค่ะห่างจากแม่น้ำตาปีเพียงเจ็ดสิบเมตรทำเลที่ตั้งถือว่าอุดมสมบูรณ์นะคะเหมาะสำหรับพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยพาณิชยกรรมหรือแม้แต่เกษตรกรรมค่ะทำเลที่ตั้งนะคะเดินทางเข้าออกได้สองทางค่ะมาจากทางถนนนะคะสี่ศูนย์เจ็ดนะคะเดินทางเพียงแค่เจ็ดร้อยเมตรค่ะหรือมาจากถนนนะคะสุราษฎร์พุนพินนะคะก็เดินทางเข้ามาเพียงแค่สองกิโลเมตรนิดๆค่ะทำให้ที่ตั้งของแปลงนี้นะคะจะเดินทางไปเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีก็สะดวกค่ะหรือเดินทางไปโรงพยาบาลกรุงเทพก็ใกล้ค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะผังของที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ในผังเมืองสีชมพูค่ะเพิ่มศักยภาพของที่ดินนะคะต่อยอดทำได้หลากหลายรูปแบบตั้งแต่เกษตรกรรมพาณิชยกรรมหรือพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยก็ยังได้ค่ะ สำหรับราคาขายของที่ดินแปลงนี้นะคะไร่ละเพียงสามล้านบาทก็เฉลี่ยนะคะตารางวาละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสุดในย่านนี้นะคะย่านนี้ราคาโหดและก็สูงมากๆเลยค่ะราคาแตะหลักสิบล้านขึ้นไปนะคะการมองหาที่ดินล้านต้นๆนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะเป็นที่ดินที่เหมาะกับการลงทุนค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการซื้อที่ดินเพื่อการลงทุนนะคะสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ Proview Living นะคะเรายินดีนะคะให้บริการทุกขั้นตอนในการซื้อขายที่ดินค่ะและสำหรับนักลงทุนท่านไหนนะคะที่อยากให้เจินนะคะเป็นที่ปรึกษาด้านการทำการตลาดด้านอสังหานะคะก็สามารถติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยค่ะ